สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ วันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีลมหน่อยๆ ก็อากาศก็จะเย็นนะคะ เย็นลงก็จะเย็นลงเรื่อยๆ จนจะเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บเป็นฤดูเก็บเกี่ยวผลไม้นะคะ เอ่อ นี่ มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศ ก็จะเป็นเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงโรยนะคะ ส่วนยายแก้วก็เริ่มเก็บสวนนะคะ เริ่มเก็บสวน เอ่อ ไอ้นี่ก็เริ่มจะกินได้แล้วนะคะ เริ่มจะกินได้ แต่ก็ยังไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะ ต้องปลายปลายเดือนถึงจะอร่อยเนาะวันนี้ก็เช้าเช้านี่ก็เย็นนะคะ วันตอนนี้อยู่ที่สิบหกองศานะคะ นี่วัดประหลอด วัดประหลอดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเขียวๆจะอยู่ที่ขีดครึ่งเลขสิบนะคะ เป็นสิบหก สิบหกองศานั่นเองนะคะ ผลหมากรากไม้ก็เริ่มร่วงลงดินนะคะ ปีนี้แห้งแล้งนะคะ ไม่ค่อยมีฝนเนาะ ไม่ค่อยมีฝนยายแก้วก็เริ่มเก็บสวนนะคะ เมื่อวานก็ เมื่อวานก็เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำตัวนี้นะคะ เปลี่ยนน้ำ แล้วก็ยายแก้วก็เก็บ เอ่อ น้ำพงน้ำพุเก็บเข้าบ้านหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือไว้แค่นี้เนาะ เพราะว่าช่วง เอ่อ ฤดูหนาวนี่มันจะเป็นน้ำแข็งเนาะ น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็ง ยายแก้วก็เก็บกวาดเรียบร้อยนะคะ เมื่อวานนี้เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำเป็นน้ำในสระนะคะ นี่ ส่วน เอ่อ ก็จะเริ่มทยอยเก็บเข้าบ้านนะคะ กุหลาบนี่เดี๋ยวก็จะตัด ตัดยอดลงให้มันเหลือสั้นๆนะคะ ตัดยอดลง เนาะ นี่แหละค่ะเช้าๆนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาเยี่ยมป้าป๋านะคะ มาดื่มกาแฟเช้าๆด้วยนะคะทำกาแฟเสร็จแล้วยายแก้วก็ออกมาถ่ายบรรยากาศเช้าๆให้ดูกันนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มร่วงโรยหมดแล้วนะคะ เอ่อ ดอกลิลลี่ กอสุดท้ายก็โรยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โรยไปเรียบร้อย ทีนี้ก็ หัวเขาก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ ตลอดช่วงฤดูหนาวนะคะ หกเดือน หัวเขาก็จะอยู่ใต้ดินนะคะ เขาจะเบ่งบานอีกทีก็ช่วงเดือนเอ่อ มีนาเนาะ เอ้ยไม่ใช่ อดอกไม้ทุกต้นจะเริ่ม บานบานช่วงมีนา แต่ดอกทิวลิปนี่ก็จะประมาณมิถุนานะคะ นี่คือสวนยามเช้าๆนะคะ ยังไม่ได้เข้าสวนผัก เดี๋ยวจะไปเก็บพริกอยู่นะคะ สวนผักของยายแก้วต้องลอด ซุ้มดอกไม้ซุ้มนี้เข้าไปนะคะ จะเป็นสวนดอกไม้ข้างในยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่นู่นนะคะ ต้นไม้ใหญ่นี้ก็อายุ แปดสิบกว่าปีแล้วนะคะ ยายแก้วยังไม่เกิดเลย นะคะ นี่นะคะคือสวนยามเช้าๆนะคะ ก็ภายในบ้านนั่นแหละค่ะ เป็นสนามภายในบ้าน ปีนี้แห้งแล้งค่ะ ปีนี้แห้งแล้ง สนามหญ้าก็เลยไม่เขียวเนาะ ก็จะดูเป็นเอ่อ หญ้ามันก็จะ อ่ามันไม่ตายนะคะ แต่มันจะ แห้ง แล้วมันก็จะรอขึ้นมาใหม่นะคะ ถึงตายก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่นี่มีเมล็ด เมล็ดหญ้าขายนะคะ พอตรงไหนมันตายเราก็เอามาซ่อมแซมแล้วก็ไปซื้อเมล็ดมา มาหว่าน แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ มันก็จะสวยเหมือนเดิมเนาะ นี่นะคะ เช้าๆในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อีกหน่อยต้นไม้พวกนี้ก็จะโกรนหมดนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็จะโกรนดูท้องฟ้านะคะ วันนี้เมฆเมฆเมฆเยอะไม่มีไม่มีแสงแดดนะคะ ยิ่งวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมืดนะคะพรุ่งนี้ไม่มีแดดเนาะ เพราะว่ากรมอุตุเขา เขาก็เออ บอกมาแบบนั้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ ขี้เมฆก็ ขี้เมฆก็หนานะคะ โอเคนะคะ ยายแก้วมาถ่ายทำช่วงเช้าๆให้ชมนะคะ ต้นนี้ก็จะเข้าบ้านเหมือนกันนะคะ เอาเข้าห้องเล้าเบอร์นี่นะคะ จะเป็นห้องเก็บต้นไม้ใบเขียวๆนะคะ ใบทำน้ำซุปนะคะ ต้นนี้ เขาเรียกใบกระพวนหรือเปล่า ใบกระวานหรือใบกระพวนยายแก้วไม่แน่ใจนะคะ ที่เขาเอาใบมันไปทำไปใส่น้ำซุปมันก็จะหอมนะคะ โอเคนะคะ จุ๊บจุ๊บ bye bye ค่ะ